จากจังหวัดน่านไปกันที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะคะ ซึ่งทางผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 16 ก็ลงพื้นที่ตรวจติดตามการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรแปรรูป และผลิตภัณฑ์ที่อำเภอ2จังหวัดแพร่ค่ะ ที่วิสาหกิจชุมชนสุราสักทองแพร่ตำบลสะเอียบอำเภอ2จังหวัดแพร่ นางสุมิตราอดิทรัพย์ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 16 ตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ 2565 รอบที่ 1 โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โดยผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 16 ระบุว่าการตรวจราชการครั้งนี้เป็นการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนที่จะให้การสนับสนุนแนะนำให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการ ซึ่งจะช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าแก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆ รวมไปถึงช่วยแก้ปัญหาที่ต้องอาศัยหน่วยงานราชการหลายฝ่ายในการแก้ไขให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น
ทางด้านของนางสาวอังสุมารินฉัตรสุวรรณวารีค่ะอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ได้นำเสนอการเพิ่มมูลค่าสินค้าแปรรูปของวิสาหกิจชุมชนสุราสักทองแพร่ประกอบด้วยสุรากลั่นชุมชนไวน์ขาวผสมกลิ่นผลไม้สินค้าระดับพรีเมียมค่ะบรั่นดีเวชสำอางสินค้าที่เกิดจากการพัฒนาจากน้ำโจ้นะคะซึ่งเป็นของเหลือจากกระบวนการกลั่นสุราแปลงผักอินทรีย์ค่ะร้านคาเฟ่โคกหนองนาจำหน่ายกาแฟอาหารซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งในและก็นอกพื้นที่เป็นอย่างมากเลยค่ะ